Ark the Legend ตอนที่ 131 ปราสาทแวมไพร์ อัลเบิร์ตหันไปมองทางป่าชั่วครู่ก่อนที่จะเริ่มเอ่ยต่อ เจ้าไม่น่าจะทราบเรื่องนี้ แต่เมื่อนานมาแล้วพื้นที่แถบนี้เคยเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ ท้องฟ้าและผืนดินได้ถูกแบ่งแยก เปลวเพลิงได้ลุกโชติช่วงทั่วทั้งโลก มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ซอแทนดานแยกตัวออกมาจากโลกกลางและจมเข้าหายไปในพายุแห่งมิติ ในตอนนั้นผู้คนต่างไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่แล้วท่านลอร์ดแห่งแวมไพร์ก็ได้นำเผ่าพันธุ์ของพวกท่านมายังที่นี่ ท่านได้ใช้เวทมนต์อันทรงพลัง เพื่อทำการตั้งการคุ้มกันรอบพื้นที่ในแถบนี้ พวกเรารอดชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้น นอกจากนี้แล้วท่านลอร์ดยังกวาดล้างพวก monster ในพื้นที่นี้ออกไปจนหมดสิ้น แบบนั้นแล้วป่าแห่งนี้จึงกลับเงียบสงบไม่มีภัยอันตรายต่อชีวิตของพวกเรา พวกเราต่างใช้ชีวิตโดยไร้ซึ่งความหวาดกลัวมานานยิ่ง จนเริ่มขลาดเขลากันแทนที่ไปแล้ว หากว่าพบเห็นสิ่งที่แตกต่างไปนะ อัลเบิร์ตยิ้มให้ขณะที่ชี้เข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อ ARK หันกลับไปมอง ชาวบ้านที่กำลังแอบเฝ้ามองผ่านหน้าต่างก็พลันต้องรีบซ่อนตัวกันอีกครั้ง อย่างไรแล้วสิ่งที่อัลเบิร์ตพยายามอธิบายก็พอเข้าใจได้อยู่ ตามที่เล่าคือแวมไพร์ในจินตนาการกับที่ปรากฏกายที่นี่แทบจะไม่เหมือนกันเลยสักนิด อีกฝ่ายไม่ใช่แวมไพร์ที่คิดแต่จะดูดเลือดของเป้าหมาย แต่กลับเป็นผู้ที่คิดถึงชีวิตของ NPC ทั่วไป ที่สถานที่แห่งนี้อยู่รอดมาได้ก็ต้องขอขอบคุณพลังเวทอันสุดทรงพลังอำนาจของลอร์ดแห่งแวมไพร์ ประชากรของที่นี่กระทั่งไม่รู้ว่าซอเทนดานกลับคืนสู่โลกกลางซะแล้ว โอ้ภายนอกเกิดเรื่องเช่นนั้นหรือ แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราอยู่ดีนะที่แห่งนี้ไม่ต่างอะไรกับสวงสวรรค์ ไม่มีภัยร้ายจาก monster อีกทั้งยังไม่ขาดแคลนซึ่งทรัพยากร พวกเราพอใจมากแล้วที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ รอบป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิด ตามคำกล่าวของอัลเบิร์ต ภายในป่าลึกก็มีสัตว์ป่าอยู่จำนวนไม่น้อยเช่นกัน พื้นที่แถบนี้นับว่าน่าตกตะลึงจริงๆแล้วแหละ ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีคนยอมใช้ชีวิตอาศัยอยู่ใกล้เคียงกับแวมไพร์นะ อย่างไรแล้วนี่ก็นับว่าไม่ใช่ข่าวที่เลวร้ายสำหรับ ARK แต่อย่างใด หากแวมไพร์เป็นสุภาพชน เช่นนั้นแล้วการตามหาเดริกคงจะไม่มีปัญหาอะไร น่าจะรวมไปถึงชิ้นส่วนสุดท้ายของ3สิ่งมหัศจรรย์นั่นด้วย ว่าแต่ทำไมคนต่างถิ่นเช่นเจ้าถึงมาเยือนที่แห่งนี้ล่ะ ทั้งยังเข้าใจแวมไพร์ผิดอีกต่างหากนะเพราะอะไรถึงมาที่นี่กันล่ะ นับว่าอัลเบิร์ตถามได้ตรงจุดยิ่งนัก ที่จริงแล้วผมหาอะไรบางอย่างนะครับ ข้าอาจจะช่วยได้นะ ที่ผมหาอยู่ก็คือ ไม่สิ ผมกำลังตามหาคนสองคน หนึ่งคือแวมไพร์ที่ชื่อว่าเดริก เป็นชนชั้นสูงคนหนึ่ง อ๋อ เดริกนี่เอง ข้ารู้จักอยู่ เป็นแวมไพร์ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงแถบนี้นะ ฮะ จริงเหรอครับ ใช่แล้ว ข้านะนำทางเจ้าไปยังที่พำนักเขาได้ ถ้างั้นรบกวนด้วยครับ แน่นอน แล้วอีกอย่างล่ะ พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร เคยเห็นสัตว์อสูรในพื้นที่แถบนี้มาก่อนหรือเปล่าล่ะครับ อัลเบิร์ตขมวดคิ้วกับคำถามของ ARK ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาจึงค่อยส่ายศีรษะเป็นการตอบรับ ต้องขออภัย แต่ข้าไม่คล้ายกับจะจำได้เลยว่ามีสัตว์อสูรอยู่ในละแวกนี้ ต้องขออภัยนะ แต่ขอถามหน่อยว่าทำไมเจ้าถึงมาตามหาเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรด้วย มีเรื่องนิดหน่อยนะครับ ผมต้องขออภัยที่ไม่อาจจะสามารถบอกได้ สามสิ่งมหัศจรรย์ก็นับว่าเป็นสมบัติของ NPC เขาจะบอกข้อมูลเช่นนี้ออกไปโดยง่ายได้อย่างไรล่ะ ARK ปฏิเสธไป อัลเบิร์ตก็เลือกที่จะโบกไม้โบกมือให้กับเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าก็แค่สงสัยเล็กน้อยนะ แต่เอาเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปหาเดริกก่อนก็แล้วกัน จริงด้วย ก่อนหน้านั้นหรือว่าเจ้าจะได้ยินข่าวลืออะไรก็เลยมาเพื่อสังหารแวมไพร์หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่แน่นอนครับ เดริกย่อมต้องยินดีอย่างแน่นอนถ้าหากว่าได้เจอผมอีกครั้งนะ อ๋อ <laughs> ข้าก็แค่พูดไป ถ้าเจ้ามาสังหารแวมไพร์จริง คงจะไม่มีทางผ่านเสาผนึกพลังมาได้แล้วนะ เอาละ ตามข้ามา ไว้เสร็จธุระของเจ้าที่นี่แล้ว อย่าลืมมาพูดคุยถึงโลกภายนอกให้ข้าได้ฟังด้วยล่ะ อัลเบิร์ตหัวเราะไป ขณะที่เริ่มออกเดินอีกครั้ง สถานที่แห่งนี้สมแล้วที่เป็นบ้านของแวมไพร์ซึ่งมีธาตุความมืด หากว่าต้องต่อสู้ก็จำเป็นจะต้องใช้นักบวชที่สังกัดธาตุแสงเพื่อเข้าปะทะ เพราะว่าเสาโลหิตมืดที่ผนึกทักษะแสงสว่างทั้งหมดเอาไว้ จึงยากที่จะทำความเสียหายให้กับพวกนั้นได้ หรือก็คือศัตรูโดยธรรมชาติของแวมไพร์ไม่อาจจะเข้ามาอย่างที่นี่ได้ หลอดแห่งแวมไพร์ที่นี่แข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ ถึงสามารถสร้างเสาผนึกพลังแบบนั้นขึ้นมาได้นะ ทว่าถึงแม้จะเป็นอัลเบิร์ตที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ยังไม่เคยพบเจอหลอดแห่งแวมไพร์มาก่อน แวมไพร์ที่อาศัยอยู่แถวนี้ล้วนแล้วแต่มีลำดับชั้นกันทั้งสิ้น หลอดแห่งแวมไพร์ย่อมต้องอาศัยอยู่ในปราสาทซึ่งเป็นศูนย์กลางของพื้นที่แถบนี้และไม่เคยจะออกไปไหน ดังนั้นแล้วคงจะมีเพียงแค่แวมไพร์ระดับสูงเท่านั้นที่จะอนุญาตให้เข้าพบได้ แน่นอนว่าเดริกก็น่าจะเป็นพวกที่อาศัยอยู่รอบนอกเช่นเดียวกัน ARK นิม ไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยหรอครับ บุกซิลเดินเข้ามากระซิบอยู่ข้างหูระหว่างที่เดินผ่านป่า ARK ส่งสายตาคล้ายกับถามมา หืม อะไรล่ะ ก็รู้ดิครับ แวมไพร์กับมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะ ชัดเจนเลยว่าคนพวกนี้โดนพวกแวมไพร์ควบคุมอยู่นะ นี่ฉันก็บอกให้ใจเย็นก่อนไง ดูที่คอของหมอนั่น เห็นรอยกัดหรือเปล่าล่ะ ARK ชี้ไปยังต้นคอของอัลเบิร์ตแล้วก็ถามออกมา แน่นอนว่า ARK พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว แต่ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็ไม่มีรอยกัดเลยแม้สักเล็กน้อย ARK แท้จริงไม่ได้กลัวแวมไพร์อะไรมากมายอย่างเช่นเดียวกันกับบุ๊กซิล ไม่ใช่ว่าสมุนปีศาจของเขาก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันหรอกหรือยังไง หลังจากที่มาคิดถึงเรื่องเดดริกแล้ว เขาก็สงสัยอยู่พอสมควรว่าแวมไพร์นิวเวิร์จะน่ากลัวยังไง แวมไพร์ย่อมต้องดูดเลือด แต่ว่าใครจะรู้กันล่ะว่าความสามารถในการควบคุมผู้คนนั้นมันมีอยู่ด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าจะมีทักษะแบบนั้นคงอยู่ เขาก็สงสัยว่าแวมไพร์จะสามารถใช้มันกับคนหมู่มากได้ถึงขนาดนี้เลยหรือ ถ้าเรื่องไปราวไปได้ไม่ค่อยสวยค่อยว่ากันก็แล้วกัน ที่นี่คือปราสาทของเดดริกครับ หลังจากที่เดินมาได้กว่าครึ่งชั่วโมง อัลเบิร์ตก็ชี้ไปยังหอคอยปราสาทแห่งหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางแมกไม้บนยอดผา ฮะ นั่นปราสาทของเดดริกงั้นเหรอ ARK และบุ๊กซิลต่างก็อ้าปากตาค้าง ปราสาทตรงนี้จัดตั้งเอาไว้บนหน้าผาอย่างสวยสดงดงาม มันคล้ายกับปราสาทโบราณที่ปรากฏในภาพโฆษณาชวนท่องเที่ยวประเทศฝรั่งเศสหรือไม่ก็อังกฤษ ด้วยความมืดขมุกขมัวที่มีอยู่แล้ว จึงสามารถช่วยเสริมบรรยากาศให้สมกับเป็นปราสาทแห่งแวมไพร์ได้มากขึ้น ทว่า ARK กลับมีความโกรธพวยพุ่งแทบจะในทันทีที่เห็นปราสาทตรงหน้า อะไรกัน ไอ้เจ้าเดดริกมันรวยขนาดนี้เลยเนี่ย หลังจากที่คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วก็นับว่าไม่น่าแปลกอะไรนัก อย่างไรแล้วเดดริกก็เป็นชนชั้นสูง นอกจากนี้ยังได้สืบทอดมรดกทั้งหมดของดาวฮิลระหว่างที่วิวัฒนาการขึ้นมาได้ ตามสิ่งที่ควรจะมีให้สมกับฐานะชนชั้นสูงก็ต้องประมาณนี้นี่แหละ ชิ บ้าบอคอแตกที่สุดเลย สมุนปีศาจเรามีปราสาทแสนวิเศษขนาดนี้เลยหรือไงอ่ะ เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ อัลเบิร์ตเอ่ยถามออกหลังจากที่เห็น ARK เผยสีหน้า อ๋อ ไม่มีอะไรครับ งั้นได้ โปรดตามผมมาอย่างระมัดระวังด้วยครับ จากตรงนี้ทางค่อนข้างลาดชัน มีบันไดที่ทำมาจากหินเลื้อยไปตามหน้าผาสูงจนกระทั่งถึงตัวปราสาทดังกล่าว หลังจากบากบั่นเดินขึ้นบันไดหินมา ทหารยามที่เฝ้าระวังหน้าประตูก็ได้ปรากฏ เป็นปกติที่ปราสาทเช่นนี้จะต้องมีทหารยามคอยเฝ้ารักษาการ ทว่ามันยิ่งทำให้ ARK รู้สึกคล้ายกับโดนตบหน้ามากขึ้น อะไรกันน่ะ หมอนี่มีทหารยามส่วนตัวด้วยอย่างนั้นเหรอ รอสักครู่นะครับ อัลเบิร์ตพูดคุยกับทหารยามชั่วครู่ก่อนที่จะเดินกลับมา ทหารยามได้ตรวจสอบชื่อของเจ้ากับท่านลอร์ดแห่งปราสาทแล้ว พวกเขาบอกว่าจะสามารถเข้าไปได้ พวกทหารยามจะนำพาไปเอง ถ้าเช่นนั้นข้าขอตัว เชิญครับ ทหารยามเดินเข้ามาใกล้ ARK หลังจากที่อัลเบิร์ตเดินจากไป ARK และบุ๊กซิลยิ่งเบิกตามากยิ่งขึ้นตั้งแต่ที่เข้ามาในปราสาท ภายนอกนับว่าเหลือเชื่อแล้ว ภายในกลับเหลือเชื่อยิ่งกว่า ทุกอย่างภายในล้วนเหมาะสมที่จะเป็นปราสาทของผู้สูงศักดิ์ในยุคกลาง ทั่วทั้งตลอดแนวฝั่งจะมีผลงานศิลปะประดับประดาเอาไว้ พร้อมทั้งทหารจำนวนหนึ่งและข้ารับใช้ที่เดินขวักไขว่ไปมา ข้ารับใช้บางคนกระทั่งสวมใส่ชุดคล้ายชุดเมดแน่นอนว่าหญิงสาวรับใช้ก็มีสภาพคล้ายกับผู้คนในหมู่บ้าน จึงไม่ค่อยน่ารื่นรมย์สักเท่าใดนัก อย่างไรแล้วมันก็ยิ่งทำให้อารมณ์ขุ่นมัวของเขาดำมืดมากยิ่งขึ้นอยู่ภายใน บ้าบอ เจ้านายของมันต้องผ่านความยากลำบากมากมาย เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด แต่พอมันตายทุกๆครั้งก็กลับมาได้ใช้ชีวิตหรูหราสบายอย่างนี้เหรอ <laughs> ก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงอยากกลับมาบ้านมากนัก เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ หลังจากลงทะเบียนพอร์ตอัญเชิญเรียบร้อยแล้ว ฉันจะใช้งานแกให้หนักเลย ARK เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบน กระทั่งบันไดนี่ก็ยังสูงเทียบเท่ากับตึก10ชั้น ไม่ช้า ARK ก็ได้มาถึงตรงหน้าประตูที่มีรูปค้างคาวสลักเอาไว้อย่างงดงาม เข้ามา ประตูบานใหญ่พลันเปิดออก ห้องที่เดริกอาศัยอยู่ จึงปรากฏขึ้นแก่สายตา แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าสมุนปีศาจอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ห้องนี้มันหรูหราเกินไปจนทำให้ ARK ลังเลที่จะเหยียบย่าง อีกทางด้านหนึ่งของห้อง เงาร่างหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ขนาดใหญ่ โดยที่หันเพียงด้านหลังให้ ARK ได้เห็น ท่านลอร์ด เราพาเข้ามาแล้วขอรับ ฮะ ลอร์ด งั้นเดริกก็นั่งอยู่ที่นั่นเหรอ ไอ้หมอนี่เนี่ยนะ ได้ยินชื่อเราแล้วยังจะวางหน้าแบบนี้อีกเหรอ ไม่ใช่ว่าหมาถึงแม้มันจะอยู่ในบ้านมันก็ยังรู้จักสำนึกบุญคุณเจ้านายหรือไงน่ะ แค่ไม่เจอกันหลายวัน ถึงกับใจกล้าถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ ก็ดี เราจะได้เห็นดีกัน หลังจากนี้จะไม่มีคำว่าปลานี้ เฮ้ย แกน่ะ แก ARK ตะโกนเข้าไปก่อนที่จะต้องชะงักปากเงียบเสียง เก้าอี้นั้นค่อยๆหันกลับมาพร้อมกับเผยร่างลอร์ดแห่งปราสาทให้ได้เห็น เป็นเด็กหนุ่มที่มีเส้นผมถูกจัดเอาไว้อย่างเรียบร้อยตามสไตล์ของผู้สูงศักดิ์ อีกฝ่ายจ้องมอง ARK พร้อมกับเม้มริมฝีปาก เขี้ยวที่แหลมคมค่อยๆเผยขึ้น นั่นทำให้เขาได้ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นแวมไพร์ ปัญหาคือคนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่เดริก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทของข้า คนต่างถิ่น ฮะ นายเป็นใครเนี่ย ข้าคือเอิร์นแห่งแวมไพร์ คาราคุณ จะเรียกข้าว่าท่านเอิร์นก็ได้นะ เขี้ยวของคาราคุณแง้มออกมาอย่างภาคภูมิพร้อมกับเสียงหัวเราะ ฮะ เอิร์น คาราคุณเหรอ แล้วเดริกล่ะ เดริกเหรอ เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนสักที่ แต่จำไม่ได้ซะแล้วด้วยสิ ไม่ใช่ แต่ที่นี่เป็นบ้านของเดริกไม่ใช่หรือไงน่ะ ฉับพลันนั้นเอง คาราคุณจึงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น <laughs> สติปัญญาของมนุษย์ยังคงต่ำต้อยยิ่งกว่าสัตว์ชั้นต่ำไม่เคยเปลี่ยน ถึงแม้จะผ่านมานับร้อยปี เขาอย่างไรก็ยังเขาอยู่อย่างนั้น เจ้านั้นหลอกง่ายยิ่งนัก จึงต้องเผชิญกับเรื่องราวแบบนี้ ฮะ ว่าอะไรนะ นี่เจ้ายังไม่เข้าใจหรือ เจ้าไม่ได้บังเอิญมาที่ปราสาทของข้าด้วยความผิดพลาด <laughs> มันคือโชคชะตา ข้าโชคดีซะจริง ในตอนที่สำรวจพื้นที่แล้วเจอเจ้าเข้า ข้ามองดูเจ้านับตั้งแต่ที่เหยียบย่างเข้าสู่อาณาเขตของข้าด้วยตาคู่นี้มาตลอด และเมื่อถึงตอนนั้นเอง อะไรบางอย่างพลันลอยขึ้นมาจากทางด้านหลังของบุ๊กซิล สิ่งนั้นชวนให้แตกตื่นยิ่งนัก มันคือลูกตา เมื่อลูกตาดวงนั้นปรากฏขึ้นจากหลังคอ บุ๊กซิลถึงกับกรีดร้องลงไปกลิ้งกอกกับพื้น ระหว่างนั้นลูกตาดวงนั้นก็กลับลอยเข้าไปหาคาราคุณ คาราคุณคว้าเอาลูกตานั้นไว้ก่อนจะยัดมันกลับคืนสู่เบ้าตาด้านซ้ายของตน แล้วจึงได้หัวเราะออกมา <laughs> เป็นหมูที่น่ารำคาญนัก ช่างเถอะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไม่มีเสียงแล้ว อะไรกันอะดวงตานั่นมันคืออะไรอะถ้างั้นความรู้สึกที่ไม่สบายใจที่รู้สึกในป่านั่นมันก็คือ ในที่สุด ARK ก็ได้เข้าใจว่านั่นคือต้นตอของความรู้สึกที่ไม่สบายใจภายในป่า มันเป็นดวงตาที่สามารถลอยไปไหนมาไหนได้ เพราะแบบนั้นราดันจึงไม่อาจจะตรวจพบร่องรอยบนพื้นได้ อีกทั้งมันยังซ่อนตัวอยู่ทางด้านหลังของคอบุ๊กซิลภายในเส้นผม มันไม่มีทางเลยที่เขาจะรับรู้ถึงการคงอยู่ของมัน จะบอกว่าแวมไพร์ตัวนี้เฝ้ามองเราอยู่ตั้งแต่ที่ชายหาดที่ล่อลวงเรามาที่นี่เหรอ แต่ว่าทำไมกันล่ะ คารากุลพันหัวล้อออกขณะที่ ARK พยายามถอยเท้าไปหลายก้าว เฮ้อ มนุษย์ที่แสนโง่เขลา คล้ายกับเข้าใจเรื่องราวขึ้นมาบ้างแล้ว นี่แกตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ล่ะทำไมถึงได้ สมองน้อยนิดเช่นไรก็เป็นเช่นนั้น มนุษย์ตนแรกที่ข้าพบเจอหลังผ่านเวลาไปหลายร้อยปี ก็ยังคงโง่เขลาไม่แปรเปลี่ยน ข้าหวังว่าจะไม่โง่ตามไปด้วย หลังจากที่ดูดเลือดไปแล้ว ฮะ ดูดเลือดเหรอ ต่ำต้ม โง่เขลา ขนาดนี้แล้วเจ้ายังไม่เข้าใจเรื่องราวหรือ น่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ข้าคิดว่าข้าจะลากพวกแกมาพร่ำไร้สาระด้วยอย่างนั้นหรือ